สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพาไปร้านค้า บ่ายแล้วค่ะ ดู ต้นยางเปลี่ยนสีเปลี่ยนใบหมดแล้ว ดูให้ดู ทางนู้นเหลืองหมดเลย ไปร้อนแดดร้อนมากเลยนะ นี่ทุกคน ร่วงหมดแล้ว โหร้อนมากเลย ไม่มีร่ม จ้าเลย ร้อนมากเลยทุกคน กลางเที่ยงพอดีไง ต้นยาง โอ้โห ร้อนอะไรขนาดเนี้ย ร้อนสุดๆ ร่วงหมดแล้ว โอ้ยายจุ๋มทำไมไม่รดไอ้นี่มั่งเนี่ย ต้นตะไคร้อ่ะปล่อยให้ตายหมดเลย โอ้ยแค่นี้ก็ร้อน หอบกิน ขนาดไม่ใช่คนอ้วนเหมือนเขานะ ถูกแดดยังหอบกินเลย อ้วนไม่อ้วนไม่รู้ ตัวเล็กๆอยู่ แดดดูแดดดูแดดพี่น้อง เฮ้ย หอบแหกๆ
หอมแดงสองกิโลร้อยครับสองโลร้อยหัวใหญ่ๆจัมโบ้สองกิโลร้อยมากันแล้วครับหอมแห้งหอมแดงสองกิโลร้อย หอมแห้งหอมแดงมากันแล้วครับหอมแดงกระเทียมครับกระเทียมหอมแดง ยกมือดักกวักมือเรียกซื้อหากันได้เลยนะครับหอมแดงสองกิโลร้อยครับสองโลร้อยหัวใหญ่ๆจัมโบ้สองกิโลร้อยมากันแล้วครับหอมแห้งหอมแดงสองกิโลร้อย หอมแห้งหอมแดงมากันแล้วครับหอมแดงกระเทียมครับกระเทียมหอมแดง ยกมือดักกวักมือเรียกซื้อหากันได้เลยนะครับหอมแดงสองกิโลร้อยครับสองโลร้อยหัวใหญ่ๆจัมโบ้สองกิโลร้อยมากันแล้วครับหอมแห้งหอมแดงสองกิโลร้อย
โอ้ ย โอ
หอมแห้งห้อมแดงมากันแล้วครับหอมแดงกระเทียมครับกระเทียมหอมแดง
ย
ยกมือดักกวักมือเรียกซื้อหากัน
อะไร
ทำปลาร้าลองดู ว่าจะทำใจนั่น โอ้ย
อย่ามาพูด
อย่ามาพูดเหรอ มันเป็นยังไง
ก็ ใบยะนางมันไม่เดินมา
เอาไปยะนะเดินไปดูที่ตรงนี้เองใกล้ๆเนี่ย
ยังไม่ขยันเลยยังขี้เกียจอยู่
มันเยอะนะไม่ต้องเดินไกล เนี่ยไอ้ต้นต้นอะไรเขาเนี่ยต้นลำไย
ยัง ยังไม่ขยันยังไม่ขยัน
เออนั่นแหละ
นี่นอน
มัน มันอยู่ตรงนั้นแหละเยอะแยะเลย
กินข้าวโพดซื้อข้าวโพดยี่สิบโอ้อร่อยกินหมดละ
นี่ก็กิน
ซื้อข้าวโพดไปยี่สิบหมดไปแล้วนะผมชอบกินข้าวโพด
อันนี้ก็กินแต่ย่านางข้างรั้วยายกำนันนั่นแหละ
กินข้าวโพดแล้วกินอะไรอีก เออเขาบอกว่าไอ้คนเนี้ย
ใคร
มันส่งหวยนี่นะ
ใคร
ถ้าเราจองมันจะมาส่งถึงบ้าน
ใคร
อีนั่นมันบอกหนู หนูหนูหนูมันบอกว่าไอ้คนเนี้ยมัน
ใคร ปกติได้ผัวไม่ ได้ผัวคนใหม่คนทุกวันเนี้ยดีจะตายขนาดมันตายไปแล้วยังรักมันอยู่ทุกวันเนี้ย
เหรอคนใต้นะ
ไม่เคย ฮะ
คนใต้นะ
เออ เบิร์ดอ่ะ
อืม
ยังใครไปจีบไปอะไรก็ไม่เอานะมันรักของมันอยู่
เรายังจำกันนะเออ แล้วก็มาเซ็นของที่บ้านกินกันนี่แหละ
ไอ้ ไอ้ไอ้ปะ
คนละหมื่นคนละหมื่น
อ๋อเจ้าหนูเหรอเจ้าที่ว่าของตาตา ตาอะไรล่ะลืมชื่อแกแล้ว
แม่ลูกผมนอนเต็มบ้านเลย หลังบ้านไปดูเลยไป
ฮะ
เดินไปดูเลยมันกกมันเกะนั่นแหละ
อยู่ อยู่ไหน
เดี๋ยวจะพาไปดูชมชมทุ่ง
เข้าร้านค้าค่ะ โอ้ โอ้มืดนะคะมืดขอโทษทีเข้าร้านค้า มืดมืดวันนี้บุก
นี่ค่ะ
นะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ
ทำไมเขามาอยู่อย่างเงี้ย
สามสหายค่ะอีกสหายอะไรแล้ว
เอาแล้วปกติเขาอยู่ไหนหมดอ่ะ
เขาอยู่ในบ้านตอนนี้เขาเริ่มแข็งแรงเขาอยู่นอกบ้าน
ไม่อีกตัวไปไหน
ไม่รู้อ่ะอยู่ไหนจ้าเมียวหนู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 
หาอีกตัวหนึ่ง เนี่ย อ๋อเข้าไปทำอะไรในโน่นน่ะ
ชอบอยู่คนเดียวค่ะอายา
ทำอะไร
ไอ้ขม
ทำอะไรโน่นน่ะ
เมียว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 เมีย
โอ้โหมีที่อยู่อีก
ว นอนเขาอย่ายุ่งกับเขา
โอ้โหอันนั้นก็นอนตาแล้วห้อยให้ลูกกินนมเนาะ
กินนม
อันนี้กินเสร็จแล้วนอนเลย
เอา โอ้ยนะฟัดใหญ่เลยอ้วนมันมันอ้วนแม่ดูลูกมัน
เออ
อ้วนมันกินเก่ง กินปลาทูทุกวันวันละครึ่ง
โอ้โห แมวบางตัวแมวบางตัวน่ะมันลูกมันโตแล้วมันเจ็บ
มาให้กินปลาทูมื้อละครึ่งตัวคลุกข้าวแบ่งกันกิน
เออ
แม่มันด้วยลูกมันด้วยอย่าให้กินเยอะ ครึ่ง
ตัวตัวใหญ่เหลือกี่ตัวเหลือเหลือเหลือไอหวานกับไอ
ไอหวานไอกาแฟแล้วก็ไอ
แค่
มีมีเงิน
เออมีสามตัวเหรอนอกนั้นอ๋อ
นี่มีตังเหลือสี่ตัวไงแล้วพวกนี้อีกสี่
ไอ้นางตังด้วย
ตังสี่แล้วคุณลูกอีกสี่
อ๋อ อันนี้เขาเข้าไปอยู่ในนั่นเลย
เออเขาเบื่อเขาอยากอยู่คนเดียว
โอ้โห ปีกวิเวก
น่า
ปีก
หลังบ้านน่าดูหลังบ้านเนี่ย สวยงามมากเลย
ปีกวิเวก
นี่ออกไปจากนี้ดิ
เออ
ไปดูดอกไอ้เนี่ยเต็มเลยมันออกลูกใหม่
เมื่อไหร่ทุเรียนแคะจะได้กินเหรอเนี่ย
โอ้นี่ไง เนี่ยทางเนี้ยแม่ออกไปดูดิ
เออ
มันเย็นมาก
ทุเรียนแคะโอ้ยโอ้ย
ตรงนี้นี่เนี่ย
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยดอกดอกเนี่ยแม่ดูเต็มเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
นะ
เนี่ยมันจะดกนี่มันออกรุ่นสอง
เออนั่นแหละเต็มแล้วนี่
เออ
มันถ้ามันโล่งอ่ะมันไม่มีอะไรนั่นอ่ะ
อันนู้นลูกเยอะนะอันนู้นออกลูกใหญ่แล้วนู่นน่ะ
เนี่ย
ต้นนู้นน่ะ
ใช่ไหม
เออ
ถ้าต้นต้นต้นเอเนี่ย ลงอ่ะตัวนี้จะสวย
เออ มันลงแล้วมันตายแล้ว แต่มันจะออกมันจะตายหมดเมื่อไหร่ไม่รู้
เสียดายสบายมันแหละไม่ได้เอาไปให้ลูก
แม่ดอกดอกนี่
เต็มเลยเขาดอกอะไร
อะกล้วยไม้
วาสนา
วัฒนาที่ไหนกล้วยไม้
<coughs> ทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ย
เอาหนูปลูกไว้ ลงกระถางเห็นไหมล่ะ มีตั้งหลายต้นตรงนู้นอีกสองต้นต้นนี้มันออกปลูกโอ้ยตั้งห้าหกปีกว่าจะออกดอกเนี่ย
ดูดิ อืม
โอ้โหนานมากแล้วดอกก็ไม่สวยด้วยต้องประจำใจอ่ะ สวยไม่สวยก็ต้อง พูดไม่ได้
อยากได้ต้นอันเนี้ยเอ้ย ใบอันเนี้ยแม่งตอนนั้น
ใบอะไร
ลืม
ใบอะไร
ก้านมะพร้าวให้ลูกอะเนี่ย
โอ้
โอ้ยอย่างนี้โล่งเลยดูทำอันนี้
ปลูกไอ้ผักได้ตรง
<coughs>
หนูก็ปลูกกันอ่ะเอ้ยมะเขือเหี่ยวละ จะรดน้ำไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็บาน
เอาทำไมทำไมทุเรียนเป็นงั้นอ่ะ
เออหนูใส่นั่นแล้วใส่ปูนขะเปลือกหอยแล้ว มันดูเหมือนจะแย่ๆใส่ปูนเปลือกหอยไปแล้วนั่นนั่นมา
เออ แต่ตัวนี้สวย
นี่ไอ้นางรักเห็นไหม
เออ ตายแล้วปลูกไฟตายเลย
นี่นี่ นี่อันนี้ได้โหระพาโหระพานางรักที่สองว่าจะไปซื้ออีกก็ไม่ได้ไปสักทีเดี๋ยวก็ได้ไปเอาหวยจะได้ไปซื้ออีกสักสองสามต้นเอามาแบ่ง
อยากได้มะเขือ
เอามาแบ่งเอาเนาะ
เอออยากได้มะเขือ
เนี่ยอย่างนี้ดูสิ เดี๋ยวไปก่อน
อยากได้มะเขือยาวอ่ะเอามะเขือไอ้สีม่วงกับไอ้นั่นอ่ะ
จะซื้อนางรักสองต้นไอ้นางรักต้องใช้เยอะนางรักสักสามไอ้ใบโหระพาต้นเดียวพอ
เออ
นางรักคนใช้เยอะไม่ได้ใช้เยอะ ของไว้ไว้ก่อน ไหนตั้ง ร้อน